รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเก๋งมือสองนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถ TOYOTA Yaris ปี 08 ค่ะ เครื่อง 1.5 เกียร์ออโต้ รถบ้านแท้ๆนะคะ ทุกท่านเลขทะเบียนสวยด้วยนะคะ รถสวยเครื่องเดิม เครื่องดีค่ะ มีปุ่มกดสตาร์ท รถใช้งาน เจ้าของขายเองนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 164,700 กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ รถไม่เคยติดแก๊ส เอาไปขับขี่วิ่งได้สบายเลยทีเดียว เล่มชุดโอนมีครบค่ะ ภาษีไม่ขาดนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าและปรับข้างไฟฟ้าได้ ราคา 129,000 บาทค่ะ รถอยู่แถวปักธงชัยนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ โทรติดต่อเพื่อนัดดูรถและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรคุยเจรจาโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ